องค์นี้เคยได้ยินชื่อไหมสมเด็จพระนครินทราธิราช ไม่เคยและถ้าผมไม่พูดนะชีวิตนี้จะไม่รู้จักองค์นี้เลย องค์เนี้ยคนที่พูดถึงเยอะที่สุดเนี่ยคือผม ไปอ่านเอกสารก็ไม่เห็นนะเว้ย ไอ้นครอินทร์นี่ก็คือไอ้ถนนนครอินทร์แถบเมืองนนท์เนี่ย คือมาจากองค์เนี้ย คือเดิมเนี่ย คุณหลวงพ่อง่วเนี่ย พอมาคือพอพระเจ้าอู่ทองสวรรคตเนี่ยพระราเมศวรขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แบบฮ่องเต้จีนไอ้กษัตริย์แบบฮ่องเต้จีนนี่มันมีที่เก่งที่ดีนี่มีไม่กี่องค์นะ อย่างราชวงศ์ถังเนี่ยมันก็มีถังไทจงองค์หนึ่ง แล้วก็ถังอะไรวะอีกองค์หนึ่งที่ดีนะสององค์ราชวงศ์ถังนี่มีสององค์ราชวงศ์หมิงเนี่ยก็มี หยงเล่อ เก่งอยู่องค์เดียวหมิงนี่มีองค์เดียวเลยคือหยงเล่อ นะแล้วมาชิงเนี่ยมีเยอะเป็นแมนจูเนี่ยแต่มีสามองค์ มีคังซี ไอ้ลูกคังซีชื่ออะไรวะ แล้วก็หลาน มีสามองค์ คือไอ้พระราเมศวรเนี่ยเป็นกษัตริย์แบบเสพสุขไปวันๆทีนี้ไปขัดแย้งกับเจ้าพระยามหาเสนาตอนสมัยอยุธยานี่ตำแหน่งเจ้าพระยามีองค์เดียวนะ คืออย่างพระคลังเนี่ยเป็นแค่พระยา พระคลัง เวลาอ่านไปอ่านศึกษาเนี่ยรู้เรื่องพวกนี้ด้วยไปขัดแย้งกับเจ้าพระยามหาเสนาซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งขุนนางเบอร์หนึ่งของอาณาจักร เจ้าพระยามหาเสนาก็เลยไปตามองค์นี้มา สมเด็จพระนครินทร์เนี่ย แล้วก็มายึดอำนาจไอ้โทษทีไอ้ตอนพระราเมศวรนี่ไม่ใช่พระราเมศวรนี่โดนนี้ยึดก่อนคุณหลวงพ่อง่ว คุณหลวงพ่อง่วยกมาเนี่ยไม่ได้รบกันนะ อยากเสพสุขไปวันๆใช่ไหม งั้นเชิญเสด็จกลับไปอยู่ลพบุรีเดี๋ยวอยุธยาเราปกครองเอง แล้วก็ไป ถามว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างวะมันไม่ต้องสู้รบกันเลยเพราะว่าอาวุธมันสู้กันไม่ได้ คือกษัตริย์อยุธยาเนี่ยนะ ที่ดีๆเนี่ยทุกองค์เลยบ้าซื้ออาวุธ ต้องเรียกว่าบ้าซื้ออาวุธเลยนะเพราะว่าเหมาลำโปรตุเกสมึงมีเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยกูเหมาเลย มันทำให้ในย่านเนี้ย เราเป็นอาณาจักรอันดับหนึ่ง คือเพื่อนบ้านเนี่ยไม่มีใครกล้าหือกับเราเพราะเรามีปืนเราเป็นประเทศเดียวที่เรามีปืนมีปืนใหญ่ แล้วเราหล่อเองเป็นด้วยนะแต่พอมันเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็ซื้ออีกเพราะว่าเทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้น เข้าใจปะแล้วเราซื้อได้เพราะเรารวยเรามีตังค์นะทีนี้พอขุนหลวงพระง่วสวรรคตเนี่ย ลูกเนี่ยยังเด็กขึ้นครองราชย์จำไว้กษัตริย์อยุธยาถ้าอายุไม่ถึง20นะตายทุกองค์ ไอ้ พระราเมศวรก็ยกจากลพบุรีกลับมาแล้วก็จับองค์เนี่ยฆ่านั่นคือการฆ่ากันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ต้องฆ่าเนี่ยเพราะว่ากษัตริย์ถ้าอายุไม่ถึง20เนี่ยเดี๋ยวถูกขุนนางบงการ เข้าใจป่ะจำใจฆ่าแล้วก็เรียนรู้แล้วว่าเดิมเนี่ยถ้าเป็นกษัตริย์แบบเสพสุขเนี่ยเราจะโดนยึดอำนาจมาครั้งที่สองเนี่ยก็ทำนุบำรุงบ้านเมืองบ้านเมืองก็ดีทีนี้พอสวรรคตโอรสขึ้นเนี่ยเจ้ารามราชนี่แม่งก็เหมือนพ่อช่วงแรก ก็คือโคตรขี้เกียจวันๆไม่ทำอะไรแล้วสมเด็จพระนครินทราธิราชเนี่ยก็คือเสด็จมา อยากอยู่สบายใช่ไหมแม่งท่าเดียวกันเลย งั้นเดี๋ยวไปปลูกตำหนักให้อยู่อีกฟากหนึ่งข้างๆวัดพุทธไทยสวรรค์ ก็เรียกประทาคูจามไอ้ที่มันเป็นคูจามเนี่ยจามมันคือ ชนชาติเวียดนาม ซึ่งอยู่ทางใต้ๆของเวียดนามแต่นับถือศาสนาอิสลามนี่อิสลามเนี่ยมันอยู่เวียดนามเนี่ยมันเป็นชนกลุ่มน้อย แล้วมาโดนกดขี่ข่มเหงเขาบอกเฮ้ยอยุธยานี่เขาเปิดรับทุกเชื้อชาติศาสนานะย้ายไปอยู่อยุธยากันไหมแม่งก็มาอยู่กันเราก็ พระราชทานที่ดินนะมันอยู่บริเวณนี้และจามเนี่ยมันเก่งสองเรื่องก็คือการต่อเรือกับการสร้างสิ่งปลูกสร้างสูงๆไอ้พวกนี้มันก็จะเข้ามา เราก็ปล่อยไป เป็นธรรมราชาและเทวราชาผู้สืบสานความเป็นไทย นะ ก็คือ หลังจากพระเจ้าอู่ทองมาแล้วเนี่ยแต่ละองค์มันไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะก็มีองค์เนี้ยมา แล้วมันทำให้ อยุธยาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เสด็จไปจีนครั้งยังเป็นเจ้านครอินทร์อันนี้เอกสารไทยมันไม่ได้จดคือถ้าเราไปอ่านพงศาวดารเนี่ยองค์เนี้ยโคตรทุเรศเลยไอ้พงศาวดารไทยมันจดเนี่ยไม่ถึงครึ่งหน้าพ็อกเก็ตบุ๊ก หน้าพ็อกเก็ตบุ๊กเนี่ยไม่ใช่หน้า A4 นะมันก็ประมาณเศษ1/4ของหน้า A4 อ่ะมันอยู่จึ้งหนึ่งมีแค่เนี่ย แต่ถ้าที่เป็นกษัตริย์องค์สำคัญมาก ทรงเปี่ยมบารมีเป็นที่เกรงขามคือตอนนั้นกลับมาหมดเลยนะไอเมืองประเทศสราชที่เคยแข็งเมืองเนี่ยกลับมาหมด เพราะว่าพอไปมีสัมพันธไมตรีกับจีนแล้วเนี่ยมันค้าขายได้คือชาติที่มันใหญ่จริงๆเนี่ยเรื่องการค้าเนี่ยมันคือคนจีน จีนเนี่ยมันเรื่องการค้ามันใหญ่เพราะว่าคนมันเยอะไง คนเยอะตอนสมัยนู้นอะไรเนี่ยนะมันเยอะกว่าอินเดียเนี่ย2 เท่า คนจีนเนี่ย
นั่นขนาดยังไม่แบ่งยังไม่รวมจีนกันทั้งหมด
รวมทั้งหมดแล้ว รวมจีนทั้งหมดแต่ว่าไม่รวมไอ้พวกทิเบตมองโกเลียแมนจูนะจีนที่เป็นจีนแบบปัจจุบันเนี่ย มันรวมคือตอนเป็นอาณาจักรคือจีนเนี่ยตอนนี้มันอาณาจักรที่มันเล็กเนี่ยมันคือซอง ราชวงศ์ซองเนี่ยมันเป็นคือราชวงศ์ที่รุ่งเรืองนะของจีนเนี่ยมันมีถังมีซองมีหมิง มีชิงสี่ราชวงศ์เนี่ยไม่นับไอ้พวกย่อยๆนะอย่างราชวงศ์สุยอย่างเงี้ยมันสององค์แล้วมันไปอย่างเงี้ยผมขี้เกียจเอามาเล่าคือซองเนี่ยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองแต่ว่าเมืองเล็กมาก อาณาจักรมันเล็กมากคือเหลือไม่ถึงครึ่งของปัจจุบันน่ะ มันโดนไอ้พวกเผ่านีเจินซึ่งก็คือแมนจูปัจจุบันเนี่ยรุกรานแล้วก็ไอ้เผ่าขีตันนี่แม่งชาติอะไรไม่รู้ปัจจุบันไอ้พวกมองโกอะไรพวกนี้มัน ก็มากันหมด เนี่ย อยุธยาก็เลยกลับมาเป็นราชธานีอีกครั้งตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์เนี่ย ชัยโยเราจะไปได้แล้วอะไรเงี้ยก็ค้าขายไปได้ทั่วโลก